สวัสดีครับ เพื่อนๆรายการจิบกาแฟคุยดาบ วันนี้ก็วันอังคารที่1เนาะ กรกฎาคมละเดือน7แล้วนะครับ ยิ่งปลายปียิ่ง <coughs> อะไรยิ่งขาดแคลนช่วงนี้ <laughs> ตัวผมนะไม่ใช่หมายถึงว่าคนอื่น ช่วงนี้เนาะก็เศรษฐกิจ ที่อะไรนะไม่ค่อยดีคนที่มีภาระเยอะๆบริวารเยอะๆก็จะลำบากนิดนึงนะครับ ก็บ่นไปสัพเพเหระนะครับก็ขึ้นมา คุยงานที่เชียงใหม่เนาะไม่ได้มา หลายอาทิตย์แล้วตั้งแต่ไหว้ครูที่บ้านครูโอเนาะ วันนี้ก็ ขึ้นมาเชียงใหม่สังเกต หลังบ้านหญ้ารกมาก <laughs> ยังนั่งไปกลัวงูเลยเนี่ย <coughs> ก็วันอาทิตย์ไม่ได้ทำ EP ให้นะครับวันนี้ก็ มีดาบมาอยู่เล่มนึงเนาะเป็นดาบที่น่าสนใจช่วงนี้มีเข้ามาน้อยมากแล้วครับ ส่วน กระแสเศรษฐกิจเนาะ ดาบก็หายากเพราะว่ามันเริ่ม เก็บเข้าไปในหลังของคนที่เขาพอมีกำลังนะก็ลูกค้าผมหลายๆคนก็ส่วนมากเอาไปเก็บ ไม่ได้ออกมาหมุนเวียนก็เยอะนะครับ อันนี้มี <coughs> ได้ที่เชียงใหม่เล่มนึงพอดีนะครับ ได้มาจากบ้าน เนี่ยเล่มนี้น่าสนใจเนาะ ได้มาจากบ้านสลา ก็คือช่างเงินนี่แหละเป็นดาบสะสมของเขาเนาะ ที่หยิบเล่มนี้มาพูดเนี่ยเสียงเบาไหมน่าจะเบานะ รู้สึก <coughs> ตื่นเช้ามายังพลังกาแฟยังไม่เข้าเส้นเลือดเนาะ ก็ เป็นดาบที่น่าสนใจคือยังไงเนาะ เล่มนี้แบ่งปันนะบอกก่อนเลย ช่วงนี้ถ้าสวนมาก็มีราคานะครับ แต่ก็ไม่ได้แพงนะเพราะว่าน้องเขาก็แบ่งปันราคามา เป็นดาบที่สวยมากนะครับเนี่ยมองข้างนอกดู นี่หวายครบทุกเส้นนี่หวายเดิมนะเนี่ยหวายเก่าครบทุกเส้นเลย แล้วเขาเป็นช่างเงินเนาะน้องเขาก็ทำหลุบเงินมา2จุดนะครับ อันนี้หลุบเงินนะไม่ใช่เขี้ยวเงินนะมีหลุบเงินแล้วก็รัดเส้นมานะครับ คอกับปลายดาบ เชือกก็เดิมนะ หวายเดิมเนี่ย นี่ถือว่าสภาพนางฟ้าเลยนะหวายเดิมครบทุกเส้นเลยนะครับเนี่ย หวายแห้งๆเลยนะครับเนี่ยอันนี้ก็เต็ม ก็เป็นดูภาพรวม ทั่วไปเนาะ เชือกก็ยังเป็นเชือกเก่าเลยนะครับภาพรวมทั่วไปก็ถือเป็นไซส์ปกติของดาบเมืองนะครับแล้วก็ สภาพถือว่าสมบูรณ์เลย หวาย น่าจะเกือบครบทุกเส้นอาจจะหายไปบ้าง ก็น่าจะเส้นหรือ2เส้นเนาะอันนี้มี2เส้นอันนี้3อาจจะหายไปเส้นหนึ่ง แต่ก็สภาพนี้ถือว่าเป็นงานสมบูรณ์นะครับ พูดถึงหวายฝักนะเมื่อกี้ผมก็ไม่รู้มันหายไปนะแต่มันไม่มีรอยแต่ตรงนี้มันมี2ข้อ อันนี้3ก็อาจจะทำมาอย่างนี้ก็ได้ไม่หายมันอาจจะ ไม่หายนะเพราะมันไม่มีรอยหวายเดิมที่หายไปนะครับมันก็เป็นเหมือนกับบางทีก็ทำมาช่วงหนึ่ง2ข้อ3ข้ออย่างเงี้ยครับ แล้วแต่ช่างเนาะโบราณเขาไม่ได้ มีแพทเทิร์นลายตายตัวมากนะครับ น่าสนใจก็คือดาบเล่มนี้เป็นดาบที่ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะว่ามันน่าสนใจยังไง คือมองภาพรวมภายนอกเนี่ยมันสวยละเนาะ ก็ขนาดเป็นดาบเมืองทั่วไป ดาบเมืองก็คือใบประมาณนี้17 ถึง 20 นิ้วเนาะเพราะคนเมืองใช้ก็ ใช้ตามบ้านตามเรือนเนาะหรือว่า เอาไป ใช้เดินป่าใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ หวายสวยมากนะหวายแน่นมากเลย หวายสวยเก็บแน่นมากนะครับ มันดู ใบดาบกันนี่ ถูกใจเล่มนี้คือใบดาบมันโคตรโคตรสวยเลยนะครับเนี่ย เป็นทรงหน้าตั๊กแตนโค้งๆ เนาะก็งามหงายหน่อย ที่ชอบก็คือมันเป็นหน้าตั๊กแตนเนาะเป็นเนี่ยหน้าตั๊กแตนโดย กำเนิดเลยนะครับเนี่ย เหล็กสวยมากเล่มนี้นะครับเนี่ยเหล็กเนื้อเหล็กสวยมาก ทรงใบไม่ค่อยเห็นนะโค้งโค้งประมาณนี้ครับเนี่ย คือหน้าตั๊กแตนที่ค่อนข้างโค้งเนาะเป็นปลายไว้เลยไว้ตั๊กแตนเนาะ นี่ของเด็ดต้องถ่ายรูปไม่ติดเนี่ยเห็นรอยทบไหมโอ้ย กล้องมันไกลโต๊ะหินมาหินอ่อน เนี่ย ไม่รู้กล้องโฟกัสถึงไหมนี่เห็นไหมเห็นรอยทบไหมเนี่ย เนี่ยรอยทบ รอยทบยาวเลย นี่รอยทบมองตาเปล่ายาวเลย เนื้อเหล็กสวยมากนะครับเล่มนี้ ก็เอามาเป็นดาบใช้ผมนี่แหละถ้าขายไม่ออกก็เก็บใช้เนาะ เนี่ย และที่พิเศษก็คือเห็นเนี่ยสันประมาณสันบางๆนะผมเคยเจอในดาบหลบเยอะนะแบบนี้ดาบหลบทหารลำพูนก็เจอแบบนี้ มันเป็นเทคนิคพิเศษของการตีดาบเขาเนี่ย สันประมาณ6 มิลนะสันไม่หนา แต่ เขาใช้ การตี หนา เกือบทั้งใบเลยนะครับก็คือหนาถึงปลายใบเลยเนี่ย ใบก็ยัง4 มิลอยู่เลยเห็นไหม เห็นไหม นี่ไม่ใช่เป็นการไล่บางแบบ ดาบเมืองนะแต่เขาใช้แบบ เหล็กมันเท่าๆกันแหละมาทำแบบ แข็งแรงนะมีน้ำหนักมากกว่าดาบเมืองนะเป็นสับได้เลยนะ แข็งแรงมากนะเห็นแบบนี้ครับ เห็นแบบนี้เหมือนคล้ายๆ ไม่คล้ายๆเทคนิคการตีใบง้าวเนาะเพราะใบง้าวก็ประมาณนี้5 มิล6 มิลเนี่ยครับแล้วก็หนาตลอดใบแต่นี่ไม่ใช่ง้าวเขาตีแบบง้าว แต่มาทำเป็นดาบนะฮะเป็น rare item อีกเล่มนึงเลยนะเล่มนี้ ถ้ามองแบบถ้าถ่ายรูปเฮ้ยบางคนเห็นสันมันบางเนี่ยแต่มันหนักนะหนักกว่าดาบเมืองอีก เพราะว่าน้ำหนักมันเนี่ยหนาจะหลดปะจะหลดใบเลย หนาถึงปลายใบเลยนี่ก็เลยเล่มนี้น่าสนใจว่าทำ EP ให้ชมนะครับเนี่ย เห็นไหมถ้าใครเคยจับดาบบ่อยๆจะเห็นว่า ปลายของดาบเมืองมันจะบางเนาะอันนี้หนาเนี่ย หนาตั้งแต่โคนใบถึงปลายใบเลยมันทำให้ดาบมันมีน้ำหนักพอดีมือมากเนี่ยครับเนี่ย ฟันอะไรพอดีมือมากเลย มันทำให้แข็งแรงขึ้นนะครับ เนาะ ก็คงเน้นฟันน้ำหนักมันลงหน้าใบนี่ เหมาะมือมากความยาวเท่าไหร่เนี่ย ด้ามยาว10 นิ้วครึ่งนะครับ ใบ19 นิ้ว นี่หน้าตั๊กแตนเนาะ ถามว่าเป็นดาบที่ไหนฮะ ก็ยังมี ยังเขาเรียกอะไรมันเป็นดาบที่ไม่ค่อยได้พบเจอเนาะหมายถึงว่าลักษณะดาบเนี่ย ส่วนตัว เจ้าของเดิมที่เขาเป็นสลาเขามองว่ามันเป็นรั้วเนาะ มันเป็นดาบรั้วเจอที่เชียงใหม่นี่แหละ แต่ผมมองเนี่ยก็คือ ผมมองว่ามันเป็น ดาบลำพูน สายรื้อเพราะว่าส่วนมากอย่างปลาย แบบเนี้ยครับ ปลายหน้าตั๊กแตนเนี่ยมันจะออกไปทางลำพูนมากกว่า แล้วก็หวายงานหวายมันเป็นงานหวายแบบหวายลำพูนเนาะ เนี่ยก็เป็นข้อเขาเรียกอะไรอะ เป็นความสนุกอีกอย่างหนึ่งในการเล่นดาบบางทีเราชี้ชัดฟันธงไม่ได้ตัวไหนที่เราไม่เคยเห็น หลักฐานเนี่ยว่ามันเจอที่ไหนหรืออะไรยังไงมันก็ได้ตีได้ใกล้ๆเคียงแล้วแต่รู้ว่าเป็นดาบ โบราณที่ค่อนข้างมีเสน่ห์แน่นอนนะครับ เนี่ย เนาะ ดูใบเห็นไหมดูเนื้อเหล็กเนี่ยเหล็กชั้นดีเลยนะ นี่ เพราะอย่างที่บอกว่ามันจะเป็นลำพูนหรือเป็นรั้วเนี่ย มันก็ซื้อราคาเดียวกันผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสมากผมดูที่ดาบมันสวยเดี๋ยวนี้นะก็คือพยายามเป็น ข้อสันนิษฐานปลายเปิดถ้ามันไม่ได้ชัดเจนแบบเหมือนกับ ลำปางจ๋าเลยลำพูนจ๋าเลยเงี้ยผมบางทีผมก็ไม่กล้า ไม่อยากฟันธงเข้าไปเนาะแต่ว่าก็ใช้สันนิษฐานเอาเนาะอันนี้มันก็เหมือนกับ มันไม่เหมือนลำพูนตรงที่ว่า มันโค้ง ขนาดนี้เนาะลำพูนมันไม่ได้ค่อยโค้งแล้วก็เป็นปลายหวาย การไล่สันก็ไม่ได้เหมือนกับ สไตล์ดาบลำพูนเนาะ แต่มันเป็นสไตล์การไล่สันแบบง้าว นะครับ แต่ทรงใบปลายใบมันดันไปคล้ายแล้วก็งานหวายก็เป็นหวายลำพูนอะไรเงี้ยครับมันอาจเป็นไปได้ว่าใบดาบมาอีกที่หนึ่งแล้วมาประกอบอีกที่หนึ่งนะครับ เนี่ย สวยมากแต่ที่แน่ๆคือเป็นดาบที่มีอายุเนาะเป็น100 ปีเล่มนี้ครับเนี่ยเพราะว่าลายทบเนี่ยทบแบบนี้นี่ ทบโบราณเลยเห็นไหม อย่างที่ให้เห็นเมื่อกี้ครับเนี่ย แล้วก็เนื้อเหล็กเนี่ยตีทบ 100% ก็เป็น100 กว่าปีครับน่าจะ100 ปีขึ้น100 ถึง 150 ปีเนาะแล้วเขาเก็บรักษามาอย่างดีเนี่ย หน้าตั๊กแตนด้วย โอเคเล่มนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับก็เอาดาบ สวยมาให้ชมเนาะเป็นของหายากเลยเล่มนี้ แล้วก็งานสมบูรณ์มากนะครับ หลุบเงินมาให้แล้ว2 จุดเนาะใครสนใจก็ ทักสอบถามกันมาได้นะครับ 0894998487 เนาะก็ ทาง Facebook เพื่อนรักดาบเนาะเป็นเพจ พูดคุยกันได้นะครับก็ใครมีดาบโบราณอาวุธโบราณอยากจะทักมาขายสอบถามอะไรก็ทักทายมาพูดคุยกันได้นะครับ แต่ผมอาจจะต้องทำตัวเหมือนกับ เขาเรียกอะไรอะ พี่พศหรือบอยท่าพระจันทร์แล้วมั้งเพราะว่าส่วนมากมาถามผมมือแรกราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยไม่ยอมบอก แต่ละคนผมเห็นนะไม่ยอมบอก พี่ให้เท่าไหร่ว่ามาเลย พอเราให้ไปสมมติเราให้ราคาแรกไป 5,000 บาทเงี้ยเดี๋ยวเขาไปได้ 5,500 5,600 เขาก็ขายที่อื่น <laughs> เอาเป็นว่าคุณอยากขายอะไรคุณบอกมาเลยเดี๋ยวถูกไปเดี๋ยวเราให้เพิ่มเนาะ เพราะบางทีมันเสียเวลาคนดูนะครับแต่ผมนี่จริงใจแน่นอนทักทายมาได้เลยนะครับก็ให้ราคาไม่ใช่อาจจะไม่สูงสุดอาจจะ สูงสุดก็ได้แต่ว่า ไม่มีราคาหลอกซื้อแล้วกันนะครับ ขายปุ๊บได้ตังค์ชัวร์เนาะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็ ทักทายพูดคุยกันเพราะวันอาทิตย์ไม่ได้ทำ EP วันนี้ก็เลยเอา EP ดาบสวยๆมาให้ชม สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ